สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับวันนี้โยชูวาบทที่5นะครับต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในข้อที่4ถึงข้อที่7นะครับมีคำอธิบายตามมาก็คือว่าพวกที่ออกมาจากอียิปต์ที่เคยเข้าสุนัตนั้นต่างพากันล้มตายหมดในถิ่นทุรกันดาร นั่นคือ generation ที่ออกจากอียิปต์นะครับ ทั้ง generation เลย ก็ตายหมดในถิ่นทุรกันดารนี้เอง และคนที่เกิดในถิ่นทุรกันดารใหม่ครับคนที่เกิดใหม่ในถิ่นทุรกันดารนั้นน่ะยังไม่เคยเข้าสุนัตเลยครับพี่น้อง เขาตายในถิ่นทุรกันดารเพราะอะไรครับแท้จริงแล้วผมก็ได้เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าการเดินจากอียิปต์เนี่ยเข้ามาสู่แผ่นดินพันธสัญญาคานาอันนะครับใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ครับคน2ล้านคนก็จริงแต่ใช้เวลาเดินจริงๆเนี่ยไม่กี่สัปดาห์ก็ถึงแล้ว บางตำราบอกว่า2เดือนก็ถึงแล้ว พี่น้องครับ เหตุเพราะความไม่เชื่อฟังของพวกเขา ที่คาเดชบาเนียซึ่งบันทึกอยู่ในกันดารวิถีนะครับกันดารวิถีบทที่20 27เนี่ยครับทำให้เขาไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาในรุ่นของคนที่ออกมาจากอียิปต์ แต่ว่าลูกๆของเขาครับลูกๆของเขาที่เกิดในถิ่นทุรกันดาร แม้ว่าจะไม่ได้รับสุนัตไม่ได้เข้าสุนัต สิ่งนี้การที่ไม่ได้เข้าสุนัตนั้นก็อาจจะให้เราเห็นว่าเป็นความเมินเฉยเพิกเฉยของพ่อแม่ของเขา นะครับเป็นความเมินเฉยฝ่ายจิตวิญญาณของพ่อแม่พวกเขาพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ จึงต้องเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่งเพราะว่าเด็กๆที่เกิดในถิ่นทุรกันดารเขาไม่เคยรับพิธีสุนัตเลย ฉะนั้นในข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7นะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าแม้ว่าประชาชนผู้ออกมาเหล่านั้นได้เข้าสุนัตหมดทุกคนแล้วแต่ประชาชนที่เกิดมาใหม่ตามทางที่ในถิ่นทุรกันดารหลังจากที่ออกมาจากอียิปต์นั้นยังไม่ได้เข้าสุนัตเห็นไหมครับยังไม่ได้เข้าสุนัต เพราะว่าคนอิสราเอลเดินทาง40ปีในถิ่นทุรกันดารจนประชาชาติทั้งสิ้นคือทหารที่ออกมาจากอียิปต์สิ้นชีวิตเสียหมด เพราะเขาไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณกับเขาว่า พระองค์จะไม่ยอมให้เขาเห็นแผ่นดินซึ่งพระเจ้าได้ปฏิญาณแก่บรรพบุรุษว่าจะประทานแก่เราทั้งหลายเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ แต่บุตรของเขาซึ่งพระองค์ทรงให้แทนเขานั้นโยชูวาก็ได้ให้เข้าสุนัตเพราะว่าเขายังไม่เข้าสุนัต เพราะว่าเขาไม่เคยได้รับเมื่อมาตามทาง เนี่ยครับคือ หลักฐานในพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่าเด็กๆเหล่านี้ที่เกิดในถิ่นทุรกันดาร ยังไม่เคยรับสุนัตเลย พี่น้องครับหลังจากที่ ผู้ชายทุกคนที่เกิดในถิ่นทุรกันดารเข้าสุนัตกันเสร็จแล้วพระเจ้าก็รับทราบการเสร็จภารกิจ และวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าวันนี้เราได้กลิ้งเอาความอดสูเพราะอียิปต์ไปพ้นเจ้าแล้ว เนี่ยครับคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเป็นสัญลักษณ์ประการแรกครับ เป็นสิ่งแรกเลยที่พวกเขา เมื่อเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาให้กับพวกเขาคือแผ่นดินที่มีน้ำผึ้งและน้ำนมไหลบริบูรณ์แต่เขายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น ไม่ได้ไปถึงน้ำนมไม่ได้ไปถึงน้ำผึ้งพวกเขาจะต้องเข้าสุนัตเสียก่อนครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเข้าสุนัตมีความหมายว่ายังไงครับ พี่น้องครับ การเข้าสุนัตครั้งนี้เป็นการเข้าสุนัตหมู่หรือการเข้าสุนัตกลุ่ม เป็นครั้งที่สองครับการเข้าสุนัตแรกนะครับ เกิดขึ้นกับอับราฮัมซึ่งเป็นบรรพชนแห่งความเชื่อและพวกเขาก็ถือปฏิบัติเรื่อยมาครับเมื่อโยเซฟเข้าอียิปต์ก็มีบันทึกถึงการทำพิธีสุนัตให้กับคนอิสราเอลอับราฮัมซึ่งเป็นพ่อหมู่แห่งความเชื่อ เป็นบิดาของชาวอิสราเอลเป็นบรรพบุรุษของเขานั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่า พระเจ้าสั่งให้อับราฮัมนั้นเข้าสุนัต พี่น้องครับ การเข้าสุนัตมีความสำคัญมากๆครับการเข้าสุนัตมิใช่เป็นเพียงพิธีกรรมทางศาสนาธรรมดาธรรมดา ขณะที่พระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญากับอับราฮัมด้วยพิธีสุนัต แน่นอนครับเป็นรากฐานแห่งพันธสัญญาของอับราฮัม ซึ่ง พันธสัญญามีหลักประกันครับว่าเชื้อสายของเขานั้นจะครอบครองดินแดนนี้ตลอดไป ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่17นะครับ พี่น้องครับในกรณีนี้พระเจ้าได้ทรงใช้พิธีสุนัตเป็นหมายสำคัญครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงสั่งอับราฮัมว่าชายทุกคนที่เกิดในบ้านของเจ้าจะต้องเข้าสุนัต และอับราฮัมก็ทำตาม ทำไมพระเจ้าจึงต้องใช้พิธีสุนัตเป็นเครื่องหมายพันธสัญญาครับ ทำไมไม่ใช่อย่างอื่น ทำไมจะต้องตัดเอาปลายหนังหุ้มองคชาตของเด็กผู้ชายออกเพื่อเป็นเครื่องหมายเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพันธสัญญานี้ พี่น้องครับ การเข้าสุนัตหรือการทำสุนัตในตัวของมันเองเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการแยกครับการแยกตัวอย่างสิ้นเชิง การแยกตัวอย่างสิ้นเชิงจากโลกมาเป็นของพระเจ้า จากการที่มีเดิมทีนั้น โลกเป็นเจ้าของเขาแต่ตอนนี้พระเจ้าเป็นเจ้าของเขาแล้ว อยู่ในสัญญาของพระเจ้าแล้วเขาออกจากบาปฝ่ายเนื้อหนังแล้วบาปจากการผิดประเวณีบาปจากการผิด ในความบาปต่างๆ ที่มีอยู่มากมายเหลือเกิน พี่น้องครับยิ่งกว่านี้ พิธี นี้ยังมีความหมายแฝงด้วยครับ เป็นความหมายฝ่ายวิญญาณแฝงอยู่ คือไม่เพียงแต่เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องประเวณีเท่านั้น แต่พระเจ้าสั่งให้เขาเข้าสุนัตทางใจ ก็คือว่าให้พวกเขาเนี่ยแยกตัวเองออก อย่าทำคอให้แข็งครับ ฉะนั้นจึงเป็นที่เข้าใจกันแล้วว่าการเข้าสุนัตนั้นไม่เพียงแต่เป็นการเข้าสุนัตทางด้านร่างกายภายนอกที่เป็นสัญลักษณ์ทางเนื้อหนังว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ที่อยู่ใน พระสัญญาของพระเจ้าอยู่ในพันธสัญญาพวกเขาเป็นประชากรของพระเจ้าแต่ว่าพวกเขาจะต้องมี การเข้าสุนัตทางใจคือการแยกตัวออกจากความไม่บริสุทธิ์ทั้งหลาย ฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาจะต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์และการที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นการบอกว่าพวกเขานั้นเป็นประชากรโดยสมบูรณ์ของพระเจ้าแล้วและนี่แหละครับเป็นเหตุที่พระเจ้าตรัสที่กิลกาล ว่าก่อนทำสงคราม กับคานาอัน ก่อนทำสงครามไล่คนคานาอันออกไป พวกเขาจะต้องมีตราแห่งพันธสัญญาติดอยู่ที่ตัวติดอยู่ที่ร่างกายของพวกเขาครับ โยชูวาเข้าใจความจริงข้อนี้ดีครับจึงได้เชื่อฟังและสั่งให้พวกผู้ชายเข้าสุนัตกันอย่างไม่ต้องรีรอเพราะฉะนั้นการเข้าพิธีสุนัตพูดง่ายๆก็คือว่า เป็นการเข้าสู่พันธสัญญาของพระเจ้าครับเป็นการแยกตัวเองออกจากโลกเข้าสู่สัญญาผูกพันกับพระเจ้าทั้งร่างกายภายนอกและจิตวิญญาณภายใน เมื่อสักครู่นี้นะครับผมบอกว่าการถือ สุนัตนั้นไม่เป็นเรื่องใหม่ครับ เพราะว่าพวกเขานั้นเคยเข้าสุนัตแล้วตั้งแต่อับราฮัมซึ่งเป็นบรรพชนแห่งความเชื่อเป็นบิดาของชนชาติอิสราเอลและเมื่อพวกเขาอยู่ในอียิปต์นั้นการถือสุนัต ก็อาจจะละเลยบ้างแต่ว่ายังไงก็ตามครับโมเสสก็ได้รับสุนัตเหมือนกันด้วยเหตุนี้เองครับ พระเจ้าจึงได้รื้อฟื้น พันธสัญญาใหม่อีกรอบหนึ่งสั่งให้โยชูวานั้นให้ชนชาติอิสราเอลนั้นทุกๆคนเข้าสุนัตให้เรียบร้อยเสียก่อน พี่น้องครับ ในพระคัมภีร์ใหม่และในชีวิตของพวกเรานั้น ผมอยากจะถามพี่น้องในเวลานี้ก็คือ อะไรที่เทียบเท่ากับ พิธีสุนัตครับ อย่าลืมครับว่าความหมายพิธีสุนัตก็คือการเข้าสู่พันธสัญญานิรันดร์ของพระเจ้านั่นคือการได้รับชีวิตนิรันดร์นั่นเอง มีพิธีไหนของคริสเตียนไหมครับที่เทียบเท่ากับพิธีพันธสัญญาหรือพิธีสุนัต คำตอบก็คือพิธีบัพติศมาครับ พิธีบัพติศมานั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่พันธสัญญาของพระเจ้า ความหมายพิธีบัพติศมาก็คือเมื่อคนคนหนึ่งรับเชื่อพระเจ้าแล้ว ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นคริสเตียนได้บังเกิดใหม่แล้วเขาจะต้องผ่านพิธีบัพติศมาซึ่งเป็นพิธีพันธสัญญานั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราหลายๆคนนั้นต้องเข้าใจว่าการพิธีบัพติศมานั้นคือการประกาศตัวเอง ว่าเราอยู่ใน แผ่นดินของพระเจ้าเราอยู่ใน พระทัยของพระองค์เราอยู่ในแผนการของพระองค์เราเป็นลูกของพระองค์แล้ว ในนี่คือการบัพติศมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ครับ พิธีบัพติศมาเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่พันธสัญญาเป็นสัญลักษณ์ของการบังเกิดใหม่เป็นสัญลักษณ์ในการเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า เข้าสู่พันธสัญญานิรันดร์ของพระองค์ครับประกาศตัวเองต่อหน้าสาธารณชนว่าต่อไปนี้ ผมฉันเป็นของพระเจ้าแล้วผมอยู่ในพันธสัญญาฉันอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใจข้ายินดี เหตุว่าวันนี้รับพระเยซู ผู้ทรงปราณี ให้เป็นผู้ไทยล้างบาปของข้าอยากบอกใครๆให้รู้ทั่วหน้า แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า ข้าขอสัญญาเดินตามพระองค์ผู้ทรงเมตตา ทุกวันเวลา ข้าชอบร้องเพลงสรรเสริญพระนามนมัสการโดยใจชื่นบาน แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวัน โดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า ข้ารอดจากบาปมีชีวิตใหม่เป็นบุตรพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ไกล ข้าไม่อยากไป ไกลจากพระเจ้าผู้ได้ประทานความรอดแก่เรา แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้าและทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวัน โดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า